พังจนได้แฮะ เครื่องนี้ ไม่ต้องสนใจได้นี่คืออะไร เอามาทุกอย่างอ่ะ <laughs> มาเป็นกำลังใจให้ไง น้ำตาเศร้าเมื่อกี้ โอ้โห น้ำตาหยดไปนิดหน่อย ไก่เครื่องนี้นะ <sighs> WIKO ครับ เครื่องนี้อยู่มาตั้งแต่ม.1 นะ อันนี้ก็ผ่านมาประมาณ3 ปีอะยังไม่ถึงครบ4 ปี อีกประมาณกี่เดือนดีมั้ง 2-3 เดือนแล้วก็4 ปี เพราะว่าอีกเครื่องนี้ <laughs> เล่นมาตั้งแต่ม.1 นะเครื่องนี้ โอ้โห สุดยอดนะ อย่างเศร้าเครื่องนี้ ไม่เป็นไร คือมันเครื่องไม่ได้เสียหรอก คือมันชาร์จแบตไม่เข้าอ่ะ แล้วคือแบตเตอรี่มันไม่สามารถถอดได้ด้วยไง เนี่ยมันถูกตัดไปก่อนหน้านั้นอ่ะ ก็คือไม่อยากจะแบบแกะออกไง เดี๋ยวมันแบตเตอรี่มันเสีย เนี่ย อยากให้รูมันเป็นเหมือนเดิมเนี่ย แต่รูมันใหญ่เกินชิบหาย กล้องไม่โฟกัสอะแย่ว่ะ กล้องไม่โฟกัสอะทุกคนทำไงดีวะ กล้องไม่โฟกัสไอเวน ช่างมัน เนี่ยคือสภาพปอก คือลองสังเกตปอกดูนะ คือปอกมันเอียงไหม เอียง เนี่ยดูดิ สภาพข้างในอ่ะ เนี่ยไปโดนลอยๆอะไรไม่รู้เนี่ย ยังงงเลย โดนรอยอะไรไม่รู้ เนี่ย พวกขี้ฝุ่นขี้ตั้งเนี่ย เนี่ย <laughs> โคตรโคตรดีปะเนี่ย ถามจริง คือแบบ โห คือถ้าว่าใช้ คือไม่ได้ใช้นะ คือใช้ให้ไอ้ปุ่ม iPhone ไหมนั่นแหละ ใช้ปุ่ม iPhone แทน ส่วนปุ่มกดอะ พยายามกดให้ได้ <laughs> เอ้ย เอาไง เฮ้ย ต้องลาก่อนเครื่องนี้ดีวะ เดี๋ยวค่อยถอดซิม เดี๋ยวใส่เครื่องนี้แหละ เดี๋ยวไม่ต้องทิ้ง ส่วนซิมเดี๋ยวค่อยเก็บไว้ ลาก่อนนะ <laughs> WIKO เอาไว้เจอกันเครื่องใหม่ ไม่รู้จะเป็นเครื่องอะไรนะ ถ้าเป็นไปได้ข้อคืออื่นเถอะ แล้วก็เราไม่สามารถคุยกันในไลฟ์อีกแล้วนะ นอกจากเราไลฟ์ได้คนเดียวนะ เราแค่ไปแจกคนอื่นได้นะ <laughs> โอเค ลาก่อนนะ WIKO ไว้ไปเจอกันใหม่นะ